พี่น้องตับตับต
ปัาดพี่น้องครับ
บพี่น้องตั บมาเด้อมากินตับเด้
มาเด้อกินข้าวกินตับ
อ มันคือคลิปเดียวอยู่ในหมู่บ้าน
ตอนกินเรื่อง
คลิปเดียวในอสมอนมาพี่น้องมากินข้าวเด้อมาเด้อมากินเด้อปาดไก่
ครับ เออ
ไก่ไก่ไก่
อาจารย์อีกบ่
ไก่สดมากเลยนะครับพี่น้อง
พ่อบ่
พอละ
ไก่สดๆ
กินก็ยังบ้านนอกเฮานี่แหม
บ่
อือ
บ้านนอกตัวนี้จะว่าบ้านใน
เออก็บ้านนอกนี่แหละ
เอาพ่อเย็นเลื่อนดิ
น้ำน้
ฮะ
บ้านเขากินข้าวเราไปอาบน้ำ
เอ้ยขัดผ้าเขาคัดคัดผ้าเขาแล้วบัดล่าสุด
สร้างเราเถาะ
มันอยากเป็นคนละย้อนไม่ได้อาบก่อน
เออ
เราจำไม่ได้แล้ว
เป็นไปนะที่สุด
ำเตรียมซื้อไปเล่นมา
ต้มไก่ตำบักหุ่งทอดไก่
อืม
เอาจ้ะหอมอ่ะ
ต้มกับต้มไก่ธรรมดาที่พี่น้อง
ส่งไปบ่าย
ต้มไก่บ้าน
อืมเอาอีกเด้อผู้ใด
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด
บอกแบบคลิปเลี้ยว้เลย
อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
บ่แม่นต้มไก่ธรรมดาเด้
อ
อืม
ต้มไก่บ้านบ่แม่นไก่ไก่บ้านธรรมดาเด้ไก่บ้านหนองหญ้าปอ
มาพี่น้องจะให้เบิ่งต้นอันนี้มาเบิ่งต้นอันนี้มาเบิ่งต้นอันนี้เบิ่งใบมันด้วยเบิ่งต้นอันนี้เด้อมีหอดใบมันพี่น้องอุ้ย
อืม เอาเหรอ
พี่เพชร
ใบ
เอาน้ำปลาอีกวะ
ใส่ใบอันนี้แบบเลิศ
เนี่ย
ต้มไก่บ่เอาอะไรลูกตัว
บอกป้า
ใส่
มันเป็นโลโกมันใส่พร้อมเลยสิ
เนี่ย
เพราะว่าเบิดต้นนี่
คุณน่ะพี่สนก็ได้ปะ
ใส่ใบมันแบบเลิศนะครับ
ได้ระบอกกินเขาเอ้า
จานนึง
กินแล้วก็สิหัวเด้อนี่ต้มไก่ว้าย
เอาละจานนึง
คันไห้ว่าแมนเด้อคันไห้
ต้มไก่หมอนี่กินแล้วก็สิหัวเด้อพี่น้อง
เอาอันนั้นไปใส่ละเล่ไหม
เล่
พี่น้อง
เกลียดกันไงแปม
ว่าดิตัวตัวกันแห้งว่ะ
แบบเป็นมาบอกน้ำมันหลาย
อืม
แปมบ่หวานเขาหลาย
เครียดเลย
ว่าละตัว
ไปสิมาเบิดต้นกับบ่ได้นะ
โอ้ยขีดโฆษณาบ่แล้วน้ำหมูไปกินดอกเขา
เอาอีกบ่ลองเข้ากันเนาะ
ตอนนั้น อันพวกพี่เกมพวกอ่าไอไอเอกมาสมัยตอนพี่กายอยู่นะ
เข้ามาหรือเปล่า
พี่กายผมแม้แต่ผมมาอยู่สาวน้อยปีแรกนะ
บ่
โอ้ยมีแต่เฮาตัวบ่นี่มา
อืม
แต่ว่าบ่หดจักถ่ายคลิปน้ำเขาไหมตกใจไหมเขาจับกล้องขึ้นบนวันวันเจะของไปบ่เป็นไหม
อืมเดี๋ยวต้องเป็นหน้าเราดูก็ดูภาษา
ส้มตำฝีมือแม่แก้ม
เอ้ย มาเด้อพี่น้องครับฟังกินน้ำ
แต่เป็นสู่ชีวิตเนาะอีผากเลยบ่มีเสียงกระทาย
อีกหนึ่งวันมาซื้อเลย
ต้มไก่
อายหาแมงไม่คักแท้
ต้มไก่แซ่บๆเอาจานให้
ต้องเงียบ
อืม
จักใบนะ
อีกหนึ่งวันมาซื้อเลย
มันใจจะขาดนะ
เอ้า ช่องพลังเงียบเนาะพ่อ
ว่าตอนนี้ใจใจจะขาดอยากจะพูดใจจะขาดอยากจะเสียงพ่อใจจะขาด
ช่องพลังเงียบเนี่ย
เนี่ยจริงไหม
ช่องพลังเงียบไหมเงียบ
เออ
จริงไหมลิ้นอ่ะ
ตลอดเวลาเลย
คือหมอบ่ให้เว้า
อยากเถียงไหม
มึงเก่งมึงเถียงกูแม่อีผี
เลยแม่นบ่ บ่ให้บ่ให้เสียงเสียง
ถ้าไอก็ว่าให้ไอ
บ่ให้เสียงแบบอืมเลยแม่นบ่
ตายลูกก็ซื้อ
มึงเก่งมึงเถียงกูแม่
แรงมาก
อืมเถียงมา
คือติจากเว่าบางไงเนาะ
ก็คือห้ามเลยเนาะ
โอ้ตัวที่ตัว
มากันนี่แล้วมึงเคียงมึงเถียงกูแม่ไหม
บอกแปมบอกว่า เก็บไว้ก่อน ให้พูดได้ก่อนจะเถียงใจจะขาดเลย
เดี๋ยว
อีกสองอาทิตย์เจอกันสิ
อันเนี้ย
เอาแปลว่าเดี๋ยวเช็คบิล
เอาล่ะพอกับลูก
เคย
อีกสองอาทิตย์เจอกัน
เข้มบ่เข้มบ่ตำหุง
เคยเคยได้ยินแต่ว่า FC พลังเงียบ
เอาเลย
พอดีติ
อืม
พอยังเริ่มเราเสียหนูใส่อันปลาแดกอีก
อันนี้หมอลำพลังเงียบเลยไอ้
เพราะว่ามันเข้มแล้ว
เคยได้ยินแต่ FC พลัง
มาพี่น้องกินข้าวค่ะ
หมอลำว่าเลย
คลิปสามค่ะพี่น้อง
มึงเก่งมึงเถียงกูแม่กันเลย
เฮ้ยหัวเออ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 ใส่ภาษาไปใส่กันละพอลุงเอาสิเออ
เอา
มึงยังไม่เล็ด
เออเออ อืมอืม
สองคนนี่
มึงยังไม่เล็ดเด็ดกับกูนะ
สองคนนี่เตรียมเลยมันว่า
หิวเขา
เด้อมีแต่เจ้าของบ้านในในนี่ไทยแขกดูแลตัวเองเด้อ
พอดีไปจังมุงบายบายแล้วเนาะ
ไปพร้อมกันกับเจ้านี่แหล้ว
เอา
เอา
มานอนบ้านก่อนติ
บ่
เอาเออถึงไหนนอนบ้านก่อนอยู่ไปอยู่ถาครับลูกชายมาต้องเรียนพุ่นแล้ว
คุณน้อยบ่ คุณน้อยบ่แต่ว่าเพิ่นสิได้ไปบ่งานบัด
อืม แมน
นางจะกระโดดขึ้นรถตามรถเลย
ให้นำเนี่ยจะได้เปิดลูกกูนะตัว
พ่อไปเทื่อๆนี่ให้นำบ่
เอาว่ะ อืมเออมันหยาบ
อืม
อืมสมมติ
เอา
กี่มาดีเห็นปะ
บอกไป
ช้างเถิบมา
ได้อยู่ครับ
คุณช้อนทำไม
โอ้ยอ๋อยัง
ใส่เนาะ ใส่ถุงไก่เลยนี่
แม่น
อืมอย่าแล้ว
ใส่สีเข้มลงไป
อืม
ผู้ใดสิใส่เอาดีเด้อดีเด้อ
จะแม่นหมู่เจ้าลำบากเนาะเทิงกินโทรศัพท์
ยังล่ะ
น่าสงสารเนาะ
อืม
เออ
เจ้าละพาเฮ็ด
กูนี่แหม
ส่งหรอบ่พอจะส่งเอาตักอีกก็ได้ล่ะถ้วยมีเอาอีกบ่ถ้วย
อ๋อเงี้ยก็ติดกันอยู่แล้ว
ช้อนก็ได้บ่เอาช้อนช้อนได้บัด
โอ้ยเป็นเงินบ่ทุกคนแต่อยู่
โอ้เรียกเจ้ามาทำเออเดี๋ยวก็กินแล้วกัน
ฮะ
แต่งเลยนะแต่งตัว
พ่อ
มันที่ไหนมันอยู่ห้องขังเดียวกัน
พ่อเสียงมาบัดเนี่ย
เดี๋ยวเสียงเจ้า
หมอ หมอจะบอกว่าปอมแปมหายใจผิดปกติ ให้หยุดหายใจสองอาทิตย์
อืมมันเริ่มหมั่นใจแล้ว
จะมีเงินใส่ซองแล้วสิ
หยุด หยุดหายใจสองอาทิตย์
ต้นต้นทุกดอก
หายใจผิดปกติ
เอาโทรศัพท์มาสิแปลภาษา
ว้าวอะไรนี่นะเครื่องมือ
กูต้องแปลหรอกกูรำคาญ
โทรศัพท์พิมพ์ได้อยู่นะ พิมพ์เลย
รถขึ้นไปไอ้บิวตี้ที่รถผู้ใดที่รถบ้านไหมขั้นไหนรถห่างอยู่
หืม
รถห่าง
รถเหลียงรถชะนี่
ไม่ได้ออก
รถคันเดียวกันกับข่อยมือบ้านนั่นแหละ
รถใคร
บืนขึ้นนั่นสะพานเกือบมาไหมกลับรถไหม
แม่
ดับจุดแปดเสียจังกลับรถได้รถมันเหมือนแห้ง
รถผู้ใดป้าปูติ
บ่รถสีเหลืองไหมรถชะนี่ทวนไหม
รถเอกกันดิรถเอกเก่าคาดเหลืองไง
อืม
รถเอกเก่าที่คนใหม่มาขับป่ะ
ใช่
มันนั่นมันไม่สีไม่คือบ่
แม่นรถมันเหมือนแห้งแล้วบัดนี้เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อสิเปลี่ยนสิเปลี่ยนเขาลงกรุงเทพเพราะว่าย่านขึ้นเขาช่วงอันนั้นบ่ได้
สระบุรี
ไปทางเขาปักเงี้ยติ
ไปเขาปาก
แม่น
เขาไปชลบุรีดิ
เข้าไปชลบุรีเลย
แม่นต้องไปทางเขาปักเนี่ยอันตราย
เพิ่นย่านเพิ่นขึ้นเขาบ่ได้เพิ่นก็เลยสิเปลี่ยนรถ
มี
ช่างจะลงชนอยู่
วันแรกปากทางเก่า
มันจะลงชลบุรีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปากทางทางทอง
ไอ้เบิ่งอันนี้
แล้วก็ไป
เบิ่งผู้หญิงนางเด้อเบิ่งผู้หญิงนางเบิ่งเบิ่งผู้ชาย
ต้องเกลียด
เพิ่นบ่ได้บัดนี้
เลือดเลือดเยอะ
เลิศอยู่เลิศอีหลีอะ
ดู
บ่เป็นหยังดอกมันกินอะ
แต่แข็งถั่วแต่แข็งถั่ว
น่าสงสารเนาะ เกิดมาจากมีเวรมีกรรมหยังเดี๋ยวล่ำเตมีใบไหม
เอาไม่เคยคู่กับง้อหรอเป็นเพื่อนง้อง้อไอ้ง้อ
อันสิบ่ได้ปีหน้า
เออ
ปีหน้าลำเลียงนางเอกเป็นใบติ
อืม
เนาะพอดีตัวละให้นางเอกเป็นใบบัดไป
ว่าจะได้ไปเป็นนางเอกแล้วเพื่อนโซ่บ่ได้ไปสับเบาบ่ได้แต่ลูกตน
ลำได้
นางเอกเป็นเกิด
บ่แม่นดิ
ยังค่ะ
เราอยากได้ไปวงวงใหม่
เนี่ย
แล้วฝ้าไปรักษาก่อนนะ
เดี๋ยว
แม่แต่ว่าให้ฮัดหาย
มันไม่เป็นแผนมันตัว
เออหัวดี
หายใจซื่อๆก็ได้ฮัดไม่บ่เดี๋ยวนี้
หัวดีเด้
กระเป๋าเงินมาหน่อยเดียว
หึโอ้ยมันไปนั่งอยู่นอก
มันบ่นั่งน้ำหมู
ไม่แม่เพิ่นกันนั่น
แต่ว่า
อยู่บ่แม่นติ
ตีกำแพงตีกำแพงตีตีกำแพง
มันไปนั่งอยู่นอก
แต่ว่าอยู่หลังรถหกล้อ
ใคร
ตีกำแพงติดติดติดคนยางเปลี่ยนผ่าน
ลูกว่าไปนั่งอยู่ทงหน้า
แม่ก็อยู่อยู่แต่ว่าแม่อยู่หน้าห้าง
อืม
เอ้ยไป
เงาะเงาะ
เงาะ
มาหน่อย
มันเป็นเสียอยู่เห็นมันอยู่ตลอดเนาะ
ไม่เมีย
มันมักไปกลางเต็นท์นอกๆหมู่ไกลๆหมู่พุ่น
ไม่
ก็เห็นเป็นตัวอย่างอยู่เด้
บางทีมันไป
พ่อใหญ่อั่
ไปนั่งอยู่ข้างนอก
เด็กๆก็ไปนั่งข้างนอกนี่ละของเสียเด้อ
โทษไพ่กับโทษนั่นเองเหรอ
เงินมีอยู่หันมาแม่น
แสนกลัว
หาพวก
หลายบาท
แสนกลัว
ห้าสิบห้าสิบบาทโอ้บักหลาบ่อยู่เนาะเพิ่นบ่ได้กินพอดีแล้ว
เต็มเต็ม
อืม